ระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับเมียเชื่ออะไรมากกว่า
เอออยากรู้อยากรู้
โอ้
เออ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 
อยากรู้
ก็อยู่กับเมียทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมันก็ต้องเชื่อเมียสิครับมนุษย์ต่าง
ถ้ามนุษย์ต่างดาวบอกว่าไปซ้าย
ก็ไปขวาได้เพราะว่าเมียเมียเมียสำคัญสุดถ้าเมียบอกซ้ายต้องซ้ายเมียบอกขวาต้องขวาเลยอะ
เออ
อ๋อ
ทำงานอบตอย่างที่บอกคืออมทุกบาททุกสตางค์อมทุกบาททุกสตางค์อะ เราไม่ได้เก็บสักบาทสักสตางค์เลย
อมแต่ตังเนาะ
อมทุกอย่างด้วยอมทุกอย่างด้วย
เราไปดูกันดีกว่าว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ในห้องนี้พี่
เชิญครับ <laughs>
นี่อ้าวนี่ไงสิ่งลี้อ่ะสิ่งลี้ลับตกใจเป็นด้วยยังไง
เอานี่ โห สวัสดีจ้า
ยังไงพี่
ท่านนี้คือใครคะเนี่ย
ท่านนี้คือภรรยาที่เคารพครับผมครับ
อ่า
ของมันเยอะอะค่ะมันรกหน่อยนะคะพี่
ครับ
ห้องมันเล็ก
จริงๆแล้วว่าห้องนี้มันเป็นห้องนอน master
ฮะ
ค่ะ
แล้วมันเล็กผมก็เลยต้องยกให้เขาทำห้องแต่งตัว
โดนยึดเหรอฮะ
ใช่แล้วก็ต้องทะลุกำแพงแล้วก็ไปสร้างอีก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 ส่วนหนึ่ง
มันงอกขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
บ้านงอกเป็นโรคบ้านงอก
ไปต่อเติม ใช้คำว่าไปต่อเติม
ใช่
อืม
แล้วกันตรงข้างที่เราจะเข้าไปห้องนอนเป็นต่อเติมส่วนต่อเติม
พี่แต่คือหนูอยากจะรู้จริงๆว่าพี่มีเยอะทำไม
นั่นน่ะสิใช้ชาตินี้ยังไม่หมดเลยเนี่ย
ใช้หมดไหมวันหนึ่งใช้กี่อย่าง
หนูทำ beauty blogger ด้วย
ทำบล็อกทำบล็อกอืม
อ๋อทำบล็อกเกอร์พี่ก็เลยต้องแบบว่ารีวิว
รีวิว
เอ้ยแต่ว่าตัวเราอะสมมติว่าเป็นความเชื่อในเรื่องมนุษย์ต่างดาวหรือว่า ufo เนี่ยเรามีความเชื่อไหมหรือว่ายังไง
เชื่อไหม
มีความเชื่อไหมเชื่อค่ะเพราะว่าเราไปกับเขาบ่อยแล้วเราก็ได้เห็นตลอดแต่ว่าเราไม่ได้ศึกษาลึกขนาดเขาอย่าง
อืม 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 ค่ะ อืม
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
จ้ะแต่ว่าแรกๆความเห็นต้องไม่ตรงกัน
มีค่ะ
หลายๆคนคู่สามีภรรยาที่เขาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคนนึงเชื่ออย่างคนนึงเชื่ออย่างเราอยู่ด้วยกันได้ยังไง
เคย ถูกเคยเอ๊ะโตะมาพี่
อืม
เอ๊ะตลอดค่ะ
อืม
เอ๊ะว่า
แรกๆเห็นแบบเอ๊ะมันจะใช่เหรอเธอเครื่องบินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะมี
อืมอืม
อ่า
ความเอ๊ะคำถามเยอะคำถามเหมือนที่แบบเวลาคนเขามาเจอเห็นรายการหรือเห็นอะไรอย่างเงี้
แรกๆอะไรอย่างงี้
ค่ะ
ยแรกๆเขาหนูคิดแบบนั้นเลยอะ
ใช่ไหมอืม อืมอืม
พออยู่ไปมันก็ไม่ได้เอ๊ะละ
อืม
เพราะว่าเวลาถามอะไรเขาไปเขาตอบได้ทุกอย่างเลย
พี่หนูถามตรงๆเลยอย่าง
อืม
ค่ะ
เขากะลาอย่างเงี้ย
เป็นที่ที่เขานัดรวมตัวกันเพื่อที่จะไปปฏิบัติธรรมครับแล้วก็ไปสื่อสารเชื่อว่าตรงนั้นน่ะเป็นเหมือนประตูมิติหรือเป็นฐานทัพของพวกเขามา
เป็น gateway to galaxy
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับสามสิบปีแล้วนะเราก็ขึ้นไปตามๆเขาเพราะว่าเราเป็นรุ่นหลังๆแล้วป้าตือ
อืม ค่ะพี่
คือรุ่นแรกๆเขาทำเอาไว้เราก็เดินตามรอยรุ่นแรกๆเขาแหละก็เราไปแล้วมันก็เจอจริงแล้วเราก็เห็นจริงๆเราก็เลยคิดว่าเอาตรงนั้นน่าจะเป็นที่ของเขาแหละ
อืม
ระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับเมียเชื่ออะไรมากกว่า
เอออยากรู้อยากรู้
โอ้
เออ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 
อยากรู้
ก็อยู่กับเมียทุกเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับมันก็ต้องเชื่อเมียสิครับมนุษย์ต่าง
ถ้ามนุษย์ต่างดาวบอกว่าไปซ้าย
ก็ไปขวาได้เพราะว่าเมียเมียเมียสำคัญสุดถ้าเมียบอกซ้ายต้องซ้ายเมียบอกขวาต้องขวาเลยอะ
เออ
อ๋อ
ทำงานอบตอย่างที่บอกคืออมทุกบาททุกสตางค์อมทุกบาททุกสตางค์อะ เราไม่ได้เก็บสักบาทสักสตางค์เลย
อมแต่ตังเนาะ
อมทุกอย่างด้วยอมทุกอย่างด้วย <laughs>